ใกล้ๆเลย
นี้อย่าบัง
โอ้ยอย่าบังนะให้พ่อมานั่งตรงนู้นโอ้ยโอ้โหนอนลงเลย เออ นอนลงเลย ว้าว เย่ตกเลยค่ะ เออ อย่างนั้นแหละครับถูกต้อง เย่ Let's go ว้าว เก่งมาก
พี่พุธวันนี้ไปไหนกันจ๊ะ
จะไป Holiday Inn หัวหินครับ
หรอไปทำอะไรครับ
ไปทำไปเล่นที่ ขับ
เล่นที่คินคลับ
Boy and Girl
โอ้ไปเล่นที่คินคลับเลยนะ
Boy and
วันนี้วันเกิดใครครับ
เกิดบอย
วันเกิดใครชื่ออะไร
พี่พี่พุทธมันเกิดบอยไง
เอาเหรอไหนขอดูหน้าลูก
ไปแล้ว
เก
วันนี้วันิเกิดบอยใช่ไหมวันนี้พุทธวันเกิดเกิดวันเกิดมันพิมพ์ผ่านไปแล้วอ๋อแล้วบอยน่ะ
ด ค่ะ เออต่อไปวันเกิดใครนะ
บอยก็ยังไม่ผ่านบอยก็
วันเกิดพี่พุธใช่ไหม
ไปวันไหนเลย
เราจะไปที่ไหนที่พักใช่ไหม
ที่พักอันนี้เป็นอะไรครับ
ที่พัก ไหนเอาขอดูหน้าหน่อยสิ
โอ้ยพูดดูแมวคนนี้ว่าสิ
โอเค bye bye หน่อยครับ ไปเจอกัน bye bye หน่อยเด็กๆ โอเค ห้องนี้มา
เอาสติกเกอร์หัวหอมให้หน่อย
ครับ
ว้า
นี่วันเกิดพี่พุธมาไหนนะครับ มาที่ไหนนะ
เออมาที่พักครับ
ที่พักอะไรนะ
ดูสติกเกอร์หัวหอม
ที่พักอะไรครับ
โอ้ยลืมเต่าคิดหรือเปล่านี่ลืมเต่าคิดหรือเปล่าเต่าคิดเต่าคิด
เมื่อกี้มาที่พักอะไรนะ ค่ะ
อ้าวเหมียว
ค่ะ โอเค
ไหนเต่าหนูถ่ายด้วยหนูถ่ายสติกเกอร์หัวหอม
นี่ โอ้โหวุ่นวายไข่กะปิเลยนะคะที่จะมาเช็คอินนะ
หนูถ่ายสติกเกอร์หัวหอมน่ะ หนูถ่ายสติกเกอร์หัวหอม
นี่ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ถึงถึง
ถึงไหนคะ
ที่ ฮอลิเดย์
Holiday Inn แล้วเหรอ
มาแล้วอ่ะ
ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นห้องใช่ไหมคะ โอ้โห ถึงแล้วทางนู้นเลย น้องพิมพ์ ว้าวจ๊ะเอ๋หน่อย เอ๋ตรงนี้หน่อย ยิ้มให้หน่อยค่ะ ยิ้มให้หน่อยสิ น้องพิมพ์ เอ้าเหมียวหล่น ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นห้องกันเลย Holiday Inn หัวหิน พี่พุธยิ้มให้หน่อย <laughs>
ดูนะดูนะ
โอเค
เพราะรองเท้าหล่น
ใช่ เดี๋ยวขึ้นห้องกันนะ
เอาวันนี้พี่พุธกับน้องพิมพ์มาที่ไหนกันคร
ไปั
บ
ไปไปที่
โอ้โห Holiday Inn หัวหินนะคะ วันนี้พุทธกับน้องพีมา Holiday Inn หัวหิน นะคะ วันเกิดวันคล้ายวันเกิดพี่พุทธนะครับ เอ่อมาเที่ยวกันที่ Holiday Inn หัวหิน โอ้นี่ก็จะเป็นห้องพักของเรานะครับ โอ้โห ดู sea view สิครับ ว้าว
รีวิวที่ไหน
พอแล้ว
Mountain
โอ้ Mountain View นะครับ ไม่ใช่ sea view พูดผิดครับ Mountain View ดูดูออกไปข้างนอกมาดูสิ ว้าว โอ้โห Mountain View เลยครับ สวยบรรยากาศ โอ้โห อ่าข้างล่างก็จะมีสวนน้ำด้วยนะ โอ้วันนี้นะครับพี่พุทธกับน้องพิมพ์นะครับ กับพ่อพบแม่มิงนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นสวนน้ำกันนะอ่า โอ้มีขินขับด้วยสวนน้ำด้วยนะครับ อืม ว้าว Mountain View สวยมาก อ่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีครับวันนี้น้องพิมพ์จะมาพี่พุทธมาเล่นอะไรนะ สระว่ายน้ำ ที่ Holiday Inn นะครับ อะไรนะ นาว สวนน้ำ
Holiday Inn หัวหิน
Holiday Inn นะวันนี้ตอนรอ เวลา สิบเอ็ดโมงก่อนนะครับ ถึงจะเปิดสวนน้ำนะ ตอนนี้เตรียมพร้อมยัง เตรียมความพร้อมแล้วนะ มีเหมียวด้วยนะ เออพี่พุทธพร้อมไหมยัง Let's go ไหม รอก่อนนะ รอเปิดนะ สิบเอ็ดโมงนะ เออ <laughs> ส่วนน้องพิมก็รอแล้วนะครับ ไปนะ เดี๋ยว let's go สวนน้ำกันเลยนะ โอเคไหมคะ พี่พุทธไม่เอาออกนะลูก อันนี้ไว้ไว้เข้าเข้าสวนน้ำครับ ไหนเพื่อนดูซิสวนน้ำโชว์ซิ โอ้มีลิสโอ้ เข้าสวนน้ำของ อ่าพวกน้องพิงก็มีด้วยเหรอคะ เอ่อที่โรงแรมก็ต้องมี สายรัดข้อมือนะครับ น้องพิมมีตัวอะไรลูก ตัวเหมียว เออเหมือนน้องพิมพ์เลยนะ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้พี่พุทธกับน้องพิมพ์มาเล่นน้ำที่ ลา วานานาวานะครับสวนน้ำ ที่ Holiday Inn หัวหินอ่ะ Let's go เลย เย่ยูเดินมาที่ไหม ยูเดินมากับน้องไหม อ่ะน้องพิมพ์ไปแล้วส่วนพี่พุทธ พี่พุทธมาเร็ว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 เดินมา น้องพิมพ์รอก่อนรอพี่พุทธก่อนน้องพิมพ์ ว้าว เออโอ้อันนี้ก็ น้องพิมพ์ลึกยางลึกยางลึกลึกไปลูก ระวังนะ ไอ้พูดมาไอ้พูดมา มาเลยพี่พุทธกำลังเดินมาแล้วนะครับ อ่าน้องพิมพ์ลึกยังลึก <laughs> ลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้วทำไงดี เฮ้ยลึกแล้วทำไงดีเนี่ย เฮ้ยลึกแล้วทำไงดี ทำไงดีมาแล้วน้องพิมพ์ขึ้นมาแล้วน้องพิมพ์น้องพิมพ์ขึ้นมาแล้ว น้องพิมพ์ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่พุทธแล้วลุยลุยลุยน้องพิมพ์พุทธมามา อุ้ยขึ้นมาแล้วน้องพิมพ์ อยู่กับพ่อแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว วายพุทธขึ้นมาแล้ว น้องพิมพ์ขึ้นมาแล้วทำไงดีขึ้นมาแล้วทำไงดีอยู่กับพ่อไม่เป็นไรค่ะขึ้นมาแล้วมาพ่ออุ้มพ่ออุ้มพ่ออุ้ม ไม่เป็นไรนี่เห็นไหมเห็นเพื่อนเขาไปไหมเนี่ย นี่นี่ขึ้นมาแล้ววาย เอออยู่กับพ่ออุ้ย ขึ้นมาแล้ว อุ้ย โยกเลย โยกเลย เอ้ยโอ้โหขึ้นกำลังเล่นขึ้นนะ แม่พาพุทธมาด้วยเร็วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นี่ไงขึ้นมาแล้ว อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย ไอ้ นี่ไงไงอยู่ตรงนี้เองเนี่ย คืออยู่ตรงนี้เองลูกอยู่ตรงนี้อุ้ยขึ้นมาแล้ว เฮ้ยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว โอ้ดูขึ้นน้องพิมพ์ดูที่ขึ้นมาแล้ว อุ้ย ไป <laughs> โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไม่ต้องกลัวลูกขึ้นเฉยๆเออกลัวใช่ไหมครับพี่พุทธไม่กล้าลงแล้ว อุ้ยขึ้นมาดูดูสิน้องพิมพ์ขึ้นดูสิ เฮ้ยขึ้นทะเลมาแล้วน้องพิมพ์ เฮ้ยขึ้นแรงแล้วนะ เออ อุ้ย ขึ้นแรงแล้วขึ้นแรงแล้ว มาเล่นตรงชายหาดดีกว่า อ่า <laughs> กลัวขึ้น อ่ามานั่งเล่นตรงนี้ อ่ามา พี่พุทธมาเร็วเร็วเร็วมานั่งตรงนี้กับพ่อลูกมา นี่นั่งนี่นั่งนี่ลูก ว้าวขึ้นมาแล้วน้องพิมพ์ขึ้นมาแล้วเลย ขึ้นแรงจังเลย ขึ้นแรงแล้วน้องพิมพ์
อยากจะไปดูตรงสไลเดอร์แล้ว
โอ้ น้องพิมพ์ลงมาอีกหน่อยลูกลงมาอีกนิดนึงเติมมาอีกหน่อยลูกลงมาหาพ่อนี่เร็ว น้องพิมพ์ลงมาตรงนี้นั่งนี้ลูกอืม <laughs> โอ้โห ขึ้นแรงเลย โอ้ขึ้นแรงเลยนะน้องพิมพ์เนี่ยขึ้นแรงมากเลย เฮ้ย ขึ้นแรงมากเลย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ขึ้นแรงจังเลย เออ ขึ้นแรงจังเลยนะพี่พุทธนะ ว้าย เออใครวิ่งหนีขึ้นมาทัน <laughs> เออ วิ่งหนีขึ้นเลยนะโอเค bye bye เพื่อนหน่อยวันนี้น้องพิมพ์มาเล่นสวนน้ำนะครับ วานา นาวานะครับผมที่ Holiday Inn หัวหิน โอ้เดี๋ยวก็ไปเล่นหินกลับตอนนี้เราเล่นน้ำทะเลก่อนนะครับคลื่นแรงมาแล้ว โอเค ตั้งลงเลย <laughs> โอ้มันต้องท่านี้นั่งลงข้างล่างสิลูก <laughs> กลัวเปียกทำไม เอาก้นลงมาเลย ก้นลงมาเลยค่ะยิ้มหน่อยมองกล้องหน่อย โอ้โห แรงแล้วแรงแล้ว โอ้ ขึ้นแรงแรงแล้ว ว้าว bye bye โอ้ยขึ้นแรงแล้วขึ้นแรงแล้ว ขึ้นแรงแล้วนะ เย้ ขึ้นแรงไหมลูก เย้ ชอบไหมครับ เออ อยู่นั่งลงนี้เลย เออนั่งลงเลยลูกนั่นแหละครับถูกต้องครับนั่งขัดสมาธิเลยลูกนั่งขัดสมาธินี้เลย นั่งขัดสมาธิได้ จะได้ไม่เจ็บลูก เออนั่นแหละจะได้ไม่เจ็บเท้า
อย่าอย่าบัง อย่าบังพ่อ
อ่าโอเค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 อ่ะกลับไปใกล้ๆนะนั่งใกล้ๆเลยนะ โอ้โห ใกล้ๆเลย
นี่อย่าบังอ่ะ
โอ้อย่าบังนะให้พ่อมานั่งตรงนู้นโอ้ย ให้พ่อไม่บังนะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอามาให้ลูกเดี๋ยวแม่เอามาให้
เย้
โอ้ โอ้โห นะครับตอนนี้เรากำลังย้ายมาที่สวนน้ำที่ใหม่แล้วนะครับ ว้าว ครับนะครับวันนี้พี่พุฒิกับน้องพิมพ์นะครับ มาเที่ยวสวนน้ำ วา นานาวานะครับ ที่หัวหินนะครับมาพักที่โรงแรม Holiday Inn หัวหิน ไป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 ก่อนครับตอนนี้เรากำลังเดินไปเล่นน้ำสำหรับเด็กๆนะครับ ไปเลยนั่นนั่นนั่นของเด็กอยู่นู่นแล้วไปเลย เอามาเลยลูกลงมาเลยพี่พุฒิสไลเดอร์ตรงนั้นก็มีพี่พุฒิเร็ว แม่ต้องลงมาเป็นเพื่อนด้วยเอาวางไว้ตรงนั้นก่อน เอาไปเลย มาสไลเดอร์น้องพี่มาสไลเดอร์ตรงนี้เลยพี่พุฒิไปสไลเดอร์ไป พี่พุฒิขึ้นไปเลย เอาไปเลยครับไปเลย
ออกจากบ้าน
สไลเดอร์ไป อะไรนะครับโอ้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 คุณได้สีแดงเอาไปไปโอ้ อ่าแม่รับหน่อยแม่รับหน่อยพุทธไปแล้วพุทธไปแล้ว อ่าน้องพิมพ์ขึ้นมาเลยน้องพิมพ์เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อไปก่อน อ่าน้องพิมพ์สไลด์ไปอันนี้ของ ของเด็กสไลด์ไปเลย อ่าไปเลยน้องพิมพ์ไป สไลด์ไปเลยเย้ น้องพิมพ์มาแล้วน้องพิมพ์มาแล้ว <laughs> อ่าลงไปเลยครับ ลุยพี่พุทธพี่พุทธพี่พุทธว้าว
นี่มานี่มา นี่บันไดอยู่ทางนี้บันไดอยู่
ไปไป หัวเราะชอบใจเลยค่ะ
นี่นี่มีน้ำพุแล้ว
มีน้ำพุด้วยไปเลย ไปสไลด์ไหมพี่พุทธ สไลด์ไหมครับ
ต้องไปอ้อมทางโน้น
ไปไปสไลด์กันมาเลย
เดี๋ยวแม่มารอรับตรงนี้นะพี่พุทธเดินไป
ไปเลยมากับพ่อเร็ว ลุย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  ลุยไปอ้อมมาใหม่มาน้องพิมพ์มา ไอ้พุทธไปแล้วไอ้พุทธไปแล้ว
เอาไปเอาห่วง
ทีนี้เรา มันเร็วเร็วเร็วพี่วุฒิไป สไลด์ไปเลย เย่นอนลงเลย เออนอนลงเลย เย่ กอดอกไว้ลูกเย่เอาน้องพิมพ์ต่อน้องพิมพ์นอนลงเลยนอนเลยน้องพิมพ์ นอนเลยกอดอก กอดอกด้วยค่ะเอออย่างนั้นแหละค่ะถูกต้องเย่ โอ้โห เก่งมาก นั่นๆตามพี่ตามพี่เลยเลยไอ้วุฒิไป พี่วุฒิพาน้องแล้วไปเลยเลย อ่ะลงมาได้ไหมครับลงนี้ไหม อ่ะลงเลยครับ เร็วจับมือกันลุย
เอาไม่เอา
โอ้ไม่เอาอย่างนั้นอะไรตรงนั้นนะครับ
ไม่ใช่หรอก
โอ โอกลับห้องแล้วครับนี่ไงนี่ไงพ่ออยู่นี่ลูก นี่นี่พ่ออยู่นี่นี่สไลด์นี้เลย อ่ะสไลด์เลย อ่ะลุยลุย let's go อ่ะลุย พี่พุทธดูพี่พุทธดูน้องลูก เย้ อ่ะน้องพิมพ์ลงนี้เลยพี่พุทธพี่พุทธน้องพิมพ์อยู่นี่แล้วเร็วเร็วน้องพิมพ์ไป น้องพิมพ์ลุยลุยลุย น้องพิมพ์ลุยเย้ เย้ เย้ เก่งมากพี่พุทธมาเร็วพี่พุทธมา อ่าลูกชายกำลังวิ่งมาแล้วน้องพิมพ์มาเร็วเร็ว ลูกชายกำลังวิ่งมาแล้วนะครับ เย้ สีแดงเลยลูก สีแดงเลย เอา ไม่เอาสีแดงเลยครับ เอาสีแดงเลยลูกอันกอดอกกอดอกกอดอกเลยเออกอดอกไป เย่อย่างนั้นแล้วลูกถูกต้องกอดอกไป เอาน้องพิมพ์สีแดงเลย เอาไม่เอาสีแดงนะลูก น้องพิมพ์เวลาสีแดงน้องพิมพ์ต้องเหยียบเอาเท้าเหยียบนะลูกนะมันจะได้ อ่าน้องพิมพ์ไป กอดอกกอดอกเลยเย่ โอ้โหนั่นละอย่างนั้นละลูก เย่ พี่พุทธพี่พุทธว้าย
แม่ก็เยอะ
อ่าไปไปเดี๋ยวพ่อรอตรงนี้นะ
มาเสือ มาเสือมาเสือ
ไปพุทธไป จะไม่รู้กัน หยุดสไลด์ไปเลย เลยไปเลยเร็วเร็วลุย let's go เย้ เย้เก่งมาก อ่าเร็วเร็วเร็วโอ้โหเก่งมากเลยครับหมุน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 วนเลยลูกวนวนวน วนวนวนรอบเลย วนรอบเลยเร็ว อ้าวปิดตาปิดตา เออวนรอบเลยวนรอบเลย <laughs> ต่อไป อ่าลงไปเลยลูกไปเลยเลยสไลเดอร์มา โอ้ยโอ้โหท่าเยอะท่าเยอะ <laughs> สไลด์เลย ลื่นเลย สไลด์เลยลื่นเลย โอ้มันท่าเยอะจังเลยนะ ไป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  ลุย ไอ้พุทธเดินนะพุทธวิ่งมาแล้วพุทธวิ่งมาแล้ว พุทธวิ่งมาแล้วพุทธวิ่งมาแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ลงตรงไหนครับ โอ้ลงตรงนี้เลยนะ โอ้โห ไปพุทธไปพุทธไปเลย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  โอ้โห โอ้ยเป็นไงพุทธดูสิดูน้องสิลูกเนี่ยเห็นไหมน้องเก่งไหมเนี่ยเป็นไงธรรมดาที่ไหน โอ้โห มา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 เร็วเร็วเร็ว โอ้โหว่ายน้ำนะคะว่ายน้ำแล้วนะคะ ว่ายน้ำแล้วนะคะ โอ้โห ไปสไลเดอร์ไป
พ่อนี่ที่อะไร
อันนี้เป็นคลองนะพี่อยากไปเล่นไหม ไปเล่นไหมลูก
จะไปเล่นเอาเอาเอาที่มันเป็นเอาที่มันเป็นห่วงยางมาเล่น
ใช่นี่แหละเขาห่วงยางมาเล่นตรงนี้ค่ะ
ลุงเอาห่วงยางมาเล่นตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่โอเคโอเค
โอเคเชื่อ
โอเคโอเคโอเค สไลด์ไปสไลด์ไป ไอ้พุทธมาแล้วอุ้ยระวังลูกดูด้วยดูทางด้วยเอาไปต่อเลยต่อเลย ต่อเลยต่อเลยต่อน้ำพิมพ์ไป โอ้โหเย่ <laughs> ไปเลยไปเลย น้องพิมพ์มาพี่พุทธมา น้องพิมพ์ขึ้นได้ยัง พี่พุทธขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาไปเลยไปเลย วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว มาแล้วมาแล้วเร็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 ว เร็วเร็วสองคนเลยสองคนเลย ว้าว เย่เก่งมาก เริ่มสองคนเลยนะ ลงสองคนเลยนะ โอ้เด็กๆสนุกเลยครับวันนี้พี่พุทธกับน้องพิมพ์มา เล่นสวนน้ำนะครับ ลา วานา นาวานะครับ หัวหิน พักที่ Holiday Inn หัวหินนะครับ โอ้สนุกสนานนะครับมีสวนน้ำเยอะเลยครับที่นี่นะครับมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ตรงนู้นเลยนะ โอ้ ว้าวข้างบนก็โอ้โห ใหญ่เลยนะครับ เอามาแล้วมาแล้วอ่าพี่พุทธมาเร็ว เร็ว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 รอบ เอามามามาน้องพิมมาเลย ลุยลุย Let's go ว้าว เก่งมาก ไอ้พุทธมาไอ้พุทธมา ว้าว เย้ เออสไลด์นี้นะ โอเคนะ สไลด์นี้นะพี่น้องพิมพ์นะ เอาไปน้องพิมพ์ขึ้นไปเลยลูกปลา โอ้สนุกไหมครับน้องพิมพ์สนุกไหมวันนี้นะมาเล่นสวนน้ำสนุกไหมคะ โอ้ยอะไรคะไปทิ้งเลยไปทิ้งน้องลูกทิ้งไปลูกไป ว้าว โอ้โห ครับวันนี้พี่พุทธกับน้องพิมพ์มาเล่นนะคะสนุกไหมลูกระวังน้ำลูก ระวังน้ำเข้าปากนะ ว้าว สุดท้ายเกณฑ์โอเค โอ้เด็กเริ่มมาเยอะแล้วนะครับ ว้าวมา อ่ะลงมาเลยลูกเร็ว อ่ะลงมาเลยครับ อ่าน้องพิมพ์มา ว้าววายวายว้าย โดนเลยเราเข้ามาลงมาเร็วเร็วเร็ว ต้องรีบลงมาเลยสิลูกโอเคอ่ะรอก่อนรอก่อน อ่ะไปลงทีละคนลูกระวัง พอยัง สนุกไหมครับ โอ้ น้องพิมพ์ระวังลูก ระวังน้ำเข้าปากลูก ระวังน้ำเข้าปากนะคะ